อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นอำเภอที่ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอำเภอในกรณีพิเศษครับ ซึ่งบ่ผ่านการเป็นกิ่ง มีการประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2539 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ซึ่งมีอยู่นำกันหลายจังหวัดครับ บ่ว่าสิเป็นจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดน่าน จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสระบุรี ท่านผู้ชมกะสิคุ้นหูครับกับชื่ออำเภอเฉลิมพระเกียรติ เพราะว่าเป็นอำเภอที่มีเกิดขึ้นในหลายจังหวัดครับ แต่สำหรับมื้อนี้สิได้นำพี่นำน้องครับ มาทำความรู้จักกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาครับ ไปครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งบริบทบ้านบริบทเมืองของเพิ่นครับ นั่งรถเลาะชมเมืองครับ เบิ่งเขตเศรษฐกิจของเพิ่นครับ ว่ามีการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองไปจั่งใดครับ เดิมที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่ครับ เป็นชุมชนเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำมูลครับ เอิ้นว่าบ้านท่าช้าง ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีความเจริญอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาครับ สืบเนื่องจากในบริเวณการตั้งบ้านเรือนนะครับ เป็นสถานที่เหมาะสม เพราะว่าตั้งอยู่ในบริเวณท่าน้ำ ในอดีตการขนถ่ายสินค้าต้องอาศัยเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็จั่งได้เกิดมีการสัญจรด้วยเรือยนต์กลไฟครับ ซึ่งแล่นมาจากทางแม่น้ำโขง แม่น้ำซีครับ มาติดต่อการค้าการขายกับทางมณฑลนครราชสีมาแต่ก่อนครับ แล้วก็การสัญจรด้วยทางน้ำนี่ครับ มีความเป็นไปเป็นมา แล้วก็มีความสำคัญอันยาวโดนครับ จนกระทั่งมาถึงยุคสมัยของรัชกาลที่ 5 เพิ่นได้โปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟขึ้นนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ซึ่งมาจากทางกรุงเทพฯครับ โดยมาสิ้นสุดที่จังหวัดนครราชสีมา ในช่วงนั้นตอนนั้นนะครับ การขนถ่ายสินค้าโดยทางรถไฟนะครับ ก็ยังบ่สะดวกจักเท่าใด เพราะว่ามาบรรจบแค่จังหวัดนครราชสีมาซื่อๆ ครับ จากนั้นในปี 2446 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เพิ่นก็ได้โปรดเกล้าสร้างทางรถไฟต่อจากเมืองนครราชสีมานี่ ไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีครับ พร้อมกันนั้นก็ได้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำมูล จากเหตุการณ์นี้แหละครับ เมื่อมีถนนหนทางสะดวกขึ้น มีการขนส่งทางรถไฟนะครับ ทางบกกะไปหามาได้โดยบ่ลำบากคือแต่ก่อนแล้ว ก็เฮ็ดให้การขนถ่ายสินค้าจากทางเรือ หรือว่าการขนส่งคมนาคมจากทางเรือนี่ได้หดหายไปนะครับ คือเว้าซะง่ายๆ ก็คือได้ยุติลงนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ บ้านท่าช้าง หรือว่าเมืองท่าช้างนี่ครับ จากเมืองเล็กๆ ก็ได้รับการพัฒนาให้เจริญเติบโต ควบคู่กับที่ได้มีสาธารณูปโภคใหม่ๆ เกิดขึ้นครับ ก็ได้เฮ็ดให้กลายเป็นเมืองใหญ่ครับพี่น้อง สามารถที่สิแข่งขันกับเขตปกครองอื่นๆ ของเมืองนครราชสีมานี่ได้ จากนั้นก็ได้จัดตั้งขึ้นเป็นอำเภอท่าช้าง จนกระทั่งปี พ.ศ.
2496 ครับ เพิ่นก็ได้เปลี่ยนจากชื่ออำเภอท่าช้างครับในตอนนั้นมาเป็นอำเภอจักราช พร้อมกับ ย้ายที่ทำการไปสร้าง อำเภออยู่ที่บ้านจักราช และก็ กิ่งอำเภอท่าช้างเนี่ยครับก็ได้ กลายเป็นตำบลท่าช้าง หลังจากนั้นนะครับแม้ว่าสิกลับมาเป็นเพียงตำบลตำบลหนึ่งแต่กะ ความเจริญนี่ก็ยังมี เข้ามาเรื่อยๆบ่ได้จางหายครับชาวตำบลท่าช้างสามารถพัฒนาชุมชน จนกระทั่งยกตัวเองนี่ครับขึ้นเป็น เขตสุขาภิบาลท่าช้างได้ แล้วก็ได้ จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอท่าช้างพัฒนา ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวครับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยกำลังรอเสนอจัดตั้ง กิ่งอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ในแต่ละภูมิภาคนะครับเนื่องใน พระมหามงคลวโรกาสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพิ่นสิได้ฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปี ในภาคอีสานเป็นภูมิภาคที่ใหญ่ซึ่ง ได้รับสิทธิ์การเสนอชื่อจัดตั้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติใน2แห่ง สุขาภิบาลท่าช้างก็จังได้ เข้าร่วมโครงการดังกล่าวและก็ได้รับคัดเลือกได้รับพระราชทานนาม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ คือกันกับอีก5อำเภอซึ่งที่ ได้กล่าวนำมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วครับ การยกฐานะ สุขาภิบาลท่าช้างเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรตินั้นได้ ยกขึ้นในวันที่5ธันวาคมพ.ศ. 2539 โดยแยก ตำบลช้างทองตำบลท่าช้างตำบลหนองย่างตำบลพระพุทธ ตำบลหนองงูเหลือมออกมาจากอำเภอจักราช แล้วก็ได้จัดตั้งศูนย์ราชการอยู่ที่ตำบลท่าช้าง ครับอันนี้คือ ประวัตินะครับความเป็นมาของ อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ ก็พอสรุปรวมความได้ก็คือแต่ก่อนเพิ่นก็ เป็นบ้านท่าช้างครับตำบลท่าช้างที่ เป็นจุดกำเนิดเดียวกันนะครับกับ อำเภอจักราช ต่อมาเมื่อได้จัดตั้งอำเภอจักราชขึ้นนะครับ อำเภอท่าช้าง ก็ เหลือลง สถานะเป็นเพียงตำบล จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาจากตำบลขึ้นมาแล้วก็ได้ช่วงจังหวะที่ทั้งบ้านเมืองเพิ่นสิจัดตั้งอำเภอเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ บ้านท่าช้างก็ได้ร่วมโครงการนะครับและก็ได้ ชื่อพระราชทานมานะครับเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ดังที่ปรากฏ ครับพี่น้องได้พามาเบิ่งมาชมบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะครับเห็นความ เจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมแล้วก็ สิได้ นำพี่นำน้องนี่ครับเดินทางต่อ ส่วนสิเป็นบ้านใดเมืองใด ท้องถิ่นใดนั่นกะ มาเดินทาง ไปชมบ้านชมเมืองเพิ่นนำกันครับ ไปครับพี่น้อง